อันนี้เป็น หลวงพ่อทองคำ อยู่วัดพิพัฒน์มงคลอำเภอทุ่งกะเหลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับความสวยงามของหลวงพ่อครับเป็น องค์ ทองคำทั้งหมด ถ้าใคร <coughs> มาเที่ยวมาได้ครับผมจะพาไปดูรอบๆวัดนะครับ ความสวยงาม ในโบสถ์ของหลวงพ่อนะครับ ว่าสวยงามมากแค่ไหน ผมจะพาไปดูด้านนอกนะครับ ดู ความสวยงามของวัด แห่งนี้ นะครับ หลวงพ่อทองคำ โบสถ์และวิหารของหลวงพ่อครับสวยงามขนาดไหนครับ นะครับผมจะพาไปดูรอบๆวัดความ อลังการ ของวัดแห่งนี้ความสุดยอดครับ ว่าสุดยอดมากแค่ไหน ติด อันดับ ของโลกครับ ความสวยงาม เกิน คำบรรยายครับ สุดยอดไม่สุดยอดก็ดูเอาครับนะว่า ความสวยงามครับ ต้องมาดู ตัวจริงครับ มาสถานที่จริง แล้วจะรู้ว่า สวยงามสุดยอดแค่ไหน ผมจะพาไปดู หอ เรือนทองคำหรือหอทองคำนะ อันนี้ ผมมาตอนเช้ายังไม่ค่อยมีคนครับ มา เช้าเกิน ประมาณ9 โมง ยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวครับ จะพาไป ดู หอทองคำเรือนทองคำ ผมหาคน น่าจะอยู่ทางนู้นครับ สวยครับวัดนี้สวย ขอ เชิญพี่น้อง FC ทุกท่านครับ มา เที่ยวกันครับวัดแห่งนี้ นี่ครับนี่ครับมัน เจอแล้วครับ เรือน ทองคำไม้สักทอง เขาเรียก สวนหอคำหลวงสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ครับ พาขึ้นไปดู ข้างบน เรือนทองคำพระแก้วมรกต นี่ ครับ สวยครับ เป็น ไม้สักทอง ทั้งหลังนะครับ ครับผม ขอไหว้ หลวงพ่อก่อนนะครับ พระแก้วมรกตสวยงามมากครับ